สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวกันนะคะ อยู่กับน้องไคโต เดี๋ยวเราจะพาไปชมดอกกุหลาบสวยๆเลยนะคะ ช่วงนี้ดอกกุหลาบบานนะคะ
แล้ว
น้องไคโตเสยหัว
จะพูดที่ไหน
ไปเดินเลาะ ปุ่นอู้ ไปป่ะป่ายางเจ้า เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ดู FC ค่ะสวยงามมากๆเลย ดอกกุหลาบนะคะ โอ้โห กลิ่นแบบหอมมาก ไปแล้วน้องไคโตะไปกับป๊าป๊าแล้ว แต่ว่ามันแดดร้อนหน่อยนะคะ นี่ สวยๆเลยพี่น้อง สวยงามมากๆเลยนะคะ อุ้ยคิดถึง FC จังเลย อยากให้มาเซลฟี่ด้วยกัน ดูสิ ไปน้องไคโตะไปแล้ว เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้เป็นรถนั่งชมวิว นู่นมีดอกสีแดงสีขาว อันนี้ยังไม่บานนะคะ อันนี้สีเหลือง สวยงามมากๆเลยนะคะ คิดถึง FC ทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเลย มัวพาน้องไคโตะไปเที่ยว ไคโตะโคโคอิโย อุ้ยอันนี้สวยสวยป้าป้าโคโคคิเร นี่ กลีบดอกสวยงามมาก ピンクでいいよไคโตะ あ、ピンクだよ。ピンク綺麗ね、チューは。チューだけ。ซื้อว่าผู้ชายมาเบิ่งดอกไม้ สวยขี้เหร่เนี่ย สวยสวยอีกอดีเลย น้องไคโตจิ้มเล่น อันนี้ก็สวยเนี่ยไคโตโซโกทัตเตมิ ของน้องไคโตไปยืนอยู่ซุ่ม 早いね。これだ切ったまだ全然何もない。
저희
座っていいよ。
いや、よいしょ。
あい、あ、ママのよ。あいよ、カイト、こっち、こっち。
うん。
あいよ。สองพ่อลูกนั้นเขาเดินหนีมาม้าไปแล้วค่ะ FC ค่ะ เดี๋ยวเราจะมา action เซลฟี่กันมามาขออนุญาต action เซลฟี่กันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ดอกไม้กับผู้หญิงเป็นของคู่กันหอมหอมงามค่ะอีหลีพี่น้องค่ะ ดูค่ะ FC ค่ะสวยงามมากๆอุ้ย อยากให้ FC มาถ่ายรูปด้วยกันพี่น้องเอ้ยงามหลายงามไห่งามวางามโพดงามโพงามประลำประเหลือ งามบ่มีหม่องตีเลย สวยงามมากๆลมก็แห้งแห้งพี่น้องพัดผมปิวเวินเวินละเวินเวินเวินละเวิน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  <laughs> เดี๋ยวจัดทรงสักหน่อยค่ะเดี๋ยวมันสิบ่งามดอกไม้ก็อุตส่าห์แบบสวยงามมากๆนะคะคนหนาโอ้ยมองไปทางไหนก็สดชื่นและลื่นใจค่ะ
อาชิเต้ไคโตะ ไปไปเดินเดิน ไปวิ่ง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 
วันนี้พา FC มาชมดอกไม้สวยๆงามๆชมให้เต็มที่กันเลยนะคะ FC ค่ะดอกแบบโอ้โหมีหลากหลายสีมากๆสองพ่อลูกนั่นเพิ่นแล่นนำก้นกันเพิ่นบ่มีหยังดอก <laughs> ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยเด้โอ้ยเด้มามาこっちだよ
เป็นพนักงานตัดแต่งกิ่งนะคะตัดดอกที่แบบว่ามันร่วงโรยไปแล้วเนาะเขาก็จะมีพนักงานดูแลนะคะดอกไม้ของเขาถึงได้แบบมีแต่ดอกสวยๆเบ่งบานตลอดนะคะ อันนี้มีสีชมพูด้วยชมพูแต่ว่าลักษณะกลีบดอกจะไม่เหมือนกันกับชมพูเมื่อกี้นะคะ ดู FC มีสีขาวหลากหลายสีมากๆเลย
ดูดิ อันนี้เป็นสีขาวออกชมพูชมพูนะคะ สวยงามมากเลย
ดูน้องไคโตะกับป๊าป๊า
なんだไคโตะไคโตะほらこっち見て
อันนี้เป็นศูนย์รวมดอกกุหลาบเลยนะคะ ทุกสีเลยすごいね。いろんな種類。
水の中にも浮いてる。
うん。じゃあ置いたのはいろんな種類あるの。すごい。อันนี้สีเหลือง โอ้พี่น้องเอ๋ย ทำไมมันสวยงามขนาดนี้ หอมมากๆเลยนะคะ หอมอบอวนมากๆเลย หอมหอมคือแบบ หลากหลายสายพันธุ์น่ะ ความสวยคือเหมือนอยู่บนสวรรค์ <laughs> เหมือนอยู่บนสวรรค์เลยนะคะ แบบว่ามันงามมากๆนะคะ แบบอธิบายแทบไม่ถูกเลยนะคะ ดูสิ สีแบบมันหลากสีมากมายเลยค่ะ ม่วงม่วง สีแดงแดงสีม่วงม่วง ไข่ตัว ไปเล่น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  มาก้อยเตะไข่ตัว ป้า อยากบอกว่ามันสวยงามมากๆเลยนะคะ FC ค่ะเอาถ่ายรูปแชร์ เอาแชร์เร็วๆ <laughs> เอาแชร์เร็วๆน้องไข่ตัวอย่าไปทำลายของเขานะลูกนะ ดูเฉยๆหอมหน่อยเร็วจู้ก่อน จู้ <laughs> หอมจนหักมันนี่ปะ อันนี้ก็กำลังบานนะคะ กำลังแบบผลิบานออกมาเรื่อยๆ สวยงามมาก บอกไม่ถูกเลย สวยงามจริงๆ เบ่งบานจนสุดสายตาเลยนะคะ โอ้โห มองไปทางไหนก็สวยงามค่ะ ใครต่อครับ ก็นะมือขัดหลังเดิน สวยไหมลูก สวย หอมไหม หอม หอม ไปเดินเดิน อู้มีกุหลาบสีม่วง สีม่วงออกช้ำๆดำๆด้วยนะคะ ตรงเนี้ย ออกสีม่วง ออกสีช้ำๆดำๆ อุ้ยสวยงามมากๆนะคะ FC ขาอยากให้มาถ่ายรูปด้วยกัน ดูคุณชายไคโตะ หอมไหม หอม หอม <laughs> อะไรอะไรอะไร สวยสวย สวยงามมากๆเลยทีเดียวเชียว สวยจริงๆ คุณป้าป่ากับร้อยรถ
ไปหาป๊าป๊าหนูป๊าป๊าอยู่นู่น